หัวเราะ ตื่นเต้น และลุ้นไปพร้อมกันกับเกมตอบคำถามภาษาไทยที่สนุกเกินใคร ในห้องเรียนเกมท้าภาษาไทย สัปดาห์นี้มาพบกับครอบครัวหรรษาที่พากันมายกบ้าน มาเอาใจช่วยพวกเขาให้พิชิตทุนการศึกษาไปแบบจัดเต็ม ขอต้อนรับครอบครัวพลพิมพ์ครับ
เย้ มาแล้วเกมท้าภาษาไทยของเราต้อนรับครอบครัวพลพิมพ์ว้าว ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยนะครับมาแล้วล่ะครับวันนี้โอ้โหมากันเป็นครอบครัวใหญ่ห้าคนเลยคุณพ่อเก้งนะคุณแม่แต๋มนะครับแล้วก็น้องๆ Google กาก้าเฟรชอ่ากอไก่หมดเลยทั้งบ้านว้าวมาแล้วแบบนี้เก่งภาษาไทยกันปะครับ
เก่ง
ก็พอตัวครับ
พอตัว ใช้ได้ใช้ได้เกมท้าภาษาไทยของเราภาษาไทยเนี่ยสนุกแล้วก็มีเสน่ห์มากๆมีหลายเรื่องราวในภาษาไทยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของคำพ้องความหมาย เอ้ยเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินครับเคยเรียนอยู่
เคยได้ยินอยู่ครับ
เออคำพ้องความหมายคืออะไร มันมีความหมายที่ เหมือนกัน แต่เขียนอ่านต่างกัน อ่า ยกตัวอย่างคำว่ากิน คำพ้องความหมายมีอะไรอีกบ้างครับ
หม่ำครับ
หม่ำมีอะไรครับ
รับประทานครับ
รับประทานโอ้โหแบบสุภาพขึ้นมานิดหนึ่งเอ้านอกจากคำว่ากินคำพ้องความหมายถ้าเป็นคำว่าสดชื่น
กระปรี้กระเปร่าค่ะ
กระปี้กระเป๋า มีอะไรฮะ
กระชุ่มกระชวย
กระชุ่มกระชวยเออแสดงว่าเข้าใจกันแล้วคำพ้องความหมายของเรานี่ วันนี้แหละคำถามข้อแรกของเราจะเกี่ยวกับเรื่องของคำพ้องความหมายแต่ก่อนอื่นเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันครับ
เมื่อเราตกใจมักจะพูดคำว่า ว้าย อุ้ย อุ้ย และเมื่อเราประหลาดใจมักจะพูดคำว่า เอ๊ะ หา หืม คำเหล่านี้เรียกว่าคำอุทาน เป็นคำที่พูดออกมาเพื่อแสดงอารมณ์หรือความรู้สึกให้คนฟังเข้าใจถึงเจตนาและความรู้สึกของผู้พูดได้ชัดเจนขึ้น คำอุทานมีสองชนิด คือคำอุทานบอกอาการเป็นคำอุทานที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึก เช่นเมื่อเราสงสาร เห็นใจ จะใช้คำว่า โถ พุทโธ อนิจจา ต่อมาคือคำอุทานเสริมบท เป็นคำอุทานที่ใช้เป็นคำสร้อย หรือคำเสริมบทต่างๆ ให้ดูสละสลวยมากยิ่งขึ้น เช่น มือไม้ หนังสือหนังหา เป็นต้นครับ
และนั่นคือคำพ้องความหมายนั่นเองเป็นไงฮะ เรียนรู้กันไปแล้วยากไหม
โอ้ไม่ได้อย่างที่คิดค
ไม่ยาก
เ
รับ
ครับ
ออเอาแหละได้เวลาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่หนึ่ง ขอท้าให้ตอบว่าข้อใดมีความหมายเหมือนคำว่าโกะเอ โกะนะฮะ นี่ ผมให้ตัวเลือกสองอันครับ ตัวเลือกของคิวก็คือ กอไก่นะครับ และนี่คือตัวเลือกของคิวครับกอไก่ เงอะเงอะงะงะ หรือขอไข่ปั้มปั้มเป๋อเป๋อ ข้อใดมีความหมายเหมือนกับคำว่าโกะ พร้อมแล้วเลือกเก้าอี้ได้เลยครับไป น้องเกสจะไปไหนลูกบอกพี่คิวเดี๋ยวพี่คิวช่วยไปไหนครับ ขอไข่เหรอลูกไป วู้ฮู้ อ่า โอเค ใครๆก็อยากมาเลื่อนเก้าอี้ในรายการของพี่คิวโอเค กาก้ากาก้าทำไมถึงเลือกกอไก่อะเงื้อเงื้องะงะเพราะอะไรครับลูก
รู้สึกว่าโก๊ะมันแบบ แบบคล้ายๆเงื้อๆงะครับแบบมึนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยเราคิดว่าโก๊ะเป็นอาการแบบไหน
เงื้อๆงะสุซับสุซีอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเงื้อเงื้องะงะเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วปั้มปั้มเป๋อเป๋อล่ะครับลูก
มึนๆอะไรเงี้ยครับ
อ่ะมึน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 เออ อ่าเราคิดแบบนี้เออคุณพ่อคิดว่าโก๊ะมันคือยังไงครับ
ไม่เรียบร้อยอ่ะเหมือน ลักษณะคนทำอะไรแล้วจะหยิบจะจับอะไรมันจะตกจะหล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่าโก๊ะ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 
ใช่
อ่าก็เลยมีคิดว่ามันน่าจะเหมือนปั้มปั้มเป๋อเป๋อเพราะปั้มปั้มเป๋อเป๋อมันเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ ก็เหมือนกันครับเหมือนจะจับอะไรหยิบอะไรเหมือนจะ ไม่ค่อยถนัดเหมือน
เออเออ
ลนลนลานลานประมาณนี้ครับ
อ๋อทำอะไรไม่ถูก
ใช่ครับ
อ่าคุณแม่ครับ
อืมโก๊ะอะค่ะถ้าถ้าจากที่ได้ยินน่ะเขาบอกว่าคนสวยต้องโก๊ะ
โอ้โหตาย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 แล้ว
อ่า ฉะนั้นเวลาคนสวยต้องโก๊ะเนี่ยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งสวยเดินสวยๆมาเดี๋ยวเดินเตะโต๊ะเดี๋ยวเดินสะดุดอ่ะคล้ายๆซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่าม อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันก็ดูคล้ายๆ
อันนั้นคือโกโก้
เงอะเงอะงะงะแต่ว่าถ้าปั้มปั้มเป๋อเป๋อเนี่ยเหมือนคนสติไม่ดี
เออเอออ๋อ เอาปั๊มปั๊ม
เดินไปแล้วล่องลอย
หลงลืม
หลงลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
หลงลืมปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ
ใช่
อืมคุณแม่ใช้ได้เนี่ยอ่าเสียงแตกแต่เสียงส่วนใหญ่มาที่กอไก่มั่นใจไหมมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คุณพ่อ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คุณแม่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อุ้ย ตายแล้วลูกชายเชื่อแม่ลูกสาวเชื่อพ่อจะเอากันแบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาแบบนี้ครับผม
เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้
เอ้า
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนได้
คุณพ่อเปลี่ยนไปก็ไม่มีผล เพราะตอนนี้เสียงคุณแม่เขาใหญ่กว่าอยู่แล้วเออนะฮะเขามีสามเสียงคุณผู้ชมครับ ข้อใด ที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าโกะ เงอะเงอะงะงะ หรือปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเสียงส่วนใหญ่ตอบมาว่ากอไก่นะครับเงอะเงอะงะงะและกอไก่เป็นคำตอบที่
ข้อแรกก็เสียงแตกกันเลยนะครับ แต่จะเป็นเงอะเงอะงะงะหรือปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปฟังพี่คิวเฉลยกันครับ
ผิดครับ
ว้าย
โอ้ยไหมสุดยอดคุณเกศ
อ้าวเจ๊เท
นี่ อธิบายเพิ่มเติมครับคุณผู้ชมครับและน้องๆฟังดีๆนะฮะ โกะนะครับมีความหมายว่าหลงหลงลืมลืม ไม่เรียบร้อยเหมือนที่คุณแม่อธิบายแหละเดินไปสะดุดบ้างล้มบ้างอะไรอย่างนี้ผู้หญิงแบบทำตัวก็โกะแต่น่ารักแบบนี้นะฮะทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังครับจึงมีความหมายเหมือนกันและใช้แทนกันได้กับคำว่าปั้มปั้มเป๋อเป๋อ อ่าส่วนคำว่าเงอะเงอะงะงะนะครับนั่นหมายถึงลักษณะกิริยาที่ดูแบบเอ้ยเคอะเขินอ่าเพราะไม่เชี่ยวชาญในการทำสิ่งนั้นๆอืมเช่น เขาเต้นแบบเงอะเงอะงะงะมากไม่มั่นใจในตัวเองเออ ครับ อย่างเงี้ยนั่นคืออาการของเงอะเงอะงะงะครับโอ้โหแต่ข้อนี้ถือว่ายากมันใกล้กันไปหมดข้อแรกพลาดไปไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกสองข้ออ่าข้อต่อไปอาจจะง่ายสำหรับทีมเราก็ได้เพราะว่าได้ยินมาว่าบ้านนี้เนี่ยชอบดูหนังกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหชอบดูหนังแนวไหนกันครับมี
หนังผีค่ะ
หนังผีเอ้ย Google ล่ะครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ครับ
ซูเปอร์ฮีโร่ แบบมีพลังคุณพ่อคุณแม่ล่ะครับ
ผมชอบแอคชั่น
อ่าชอบนี่ไปกับ
ครับ
Google ได้เลยนะฮะคุณแม่ล่ะครับชอบดูแนวนี้
สืบสวนสอบสวนค่ะ
ดูแบบลุ้นตามไปเป็นครอบครัวคอหนังแบบนี้ดีเลยครับเพราะว่าข้อนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับภาษาไทยในชื่อภาพยนตร์ครับ
มาเรียนรู้คู่ความสนุกกับความหมายของคำไทยที่แฝงอยู่ในภาพยนตร์ มาดูกันที่เรื่องแรก ระห่ำด่วนขบวนนักฆ่า เรื่องนี้มีคำไทยแฝงอยู่ในชื่อครับ คำว่าระห่ำนั่นเอง คำนี้ย่อมาจากคำว่า บ้าระห่ำที่หมายถึง ดุดัน หุนหันพลันแล่น โกรธแล้วทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลครับ มาสนุกกันต่อกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ ผีชีวะ ปฐมบทแห่งเมืองผีดิบ ซึ่งคำว่าชีวะ หมายถึงชีวิต ชีวภาพ หรือจุลินทรีย์ต่างๆ ที่มีชีวิตนั่นเองครับ และยังมีอีกคำในเรื่องนี้คือคำว่า ปฐมบท ซึ่งหมายถึงบทแรก หรือบทเริ่มต้นนั่นเองครับ
โอ้โหเป็นไงฮะ ชื่อภาษาไทยในภาพยนตร์นี่มีแปลกๆเพียบเลยนะมีชื่อไหนบ้างไหมครับที่เราแบบชอบจังเลยเฮ้ยเขาตั้งได้ไงเขาคิดได้ไงอ่ะมีไหม
พาราไซต์ครับ
พาราไซชื่อภาษาไทยคืออะไรครับ
ชนชั้นปรสิต
โอ้โหเป็นไงคมนะชนชั้นปรสิตแหมไม่ธรรมดานะฮะคุณพ่อแม่มีไหมฮะ
สไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนชื่อยังไงครับ
ไอ้แมงมุม
ไอ้แมงมุมอ่าเนาะคิดกันเก่งมากๆนะฮะน่าสนใจมากๆครับเพราะคำถามของเรามันก็เกี่ยวกับ ชื่อภาษาไทยในภาพยนตร์นี่แหละครับ เข้าสู่เกมท้าข้อที่สอง ขอท้ายตอบว่าจากภาพยนตร์เรื่อง นี่ ทอด้วยรักและอัศนี คำว่าอัศนีครับ หมายถึงอะไร
สายฟ้าครับ
ฮะเอาช้อยก่อนไหมลูก
ครับ
อ่ะ กอไก่ ขอไข่ ตอบครับ ยังนะ
ยังครับ
สายฟ้าอยู่ไหนดีล่ะอ่ะ อ่า เอาอีกช้อยไหมหรือจะตอบเลย
เอาใช้แล้ว
เออขอขออีกช้อยครับ
ขออีกช้อยนะ
ครับ
อ่ะสบายใจจะตอบหรือยังถ้าพร้อมแล้วลุยเลยลูกไป เอาละ เอาละอ่า อ่าไปไปไปพี่คิวช่วยไปลูกโอ้นั่งเลยลูกไปไป ไป โอเค จากคำถามของเราครับตอบแบบชัดเจนถ่อด้วยรักและอัศนีอัศนีในที่นี้ หมายถึงอะไรตอบมาแล้วกอไก่สายฟ้าทำไมไม่ใช่สายฝนล่ะลูก
อ๋อเพราะว่าทอเขาเป็นเทพเจ้าสายฟ้าเขา
ทอเป็นเทพเจ้าสายฟ้าแล้วถ้าสายฝนล่ะครับมีใครรู้บ้างไหมครับ
พิรุณปะคะ
พิรุณ
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดสมมุติทอเป็นเทพเจ้าค้อนสายฝนมันจะกลายเป็นทอด้วยรักและพิรุณ
พิรุณ
อย่างนี้เหรออ่าน่าสนใจน่าสนใจนะฮะและกอไก่ครับอัศนีคือสายฟ้าใช่หรือไม่เป็นคำตอบที่
แหมข้อนี้เข้าทางเลยนะครับ ตอบตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวเลือกเลย แต่จะถูกหรือเปล่า ไปลุ้นพร้อมๆกันครับ
ถูกต้อง ง่ายเลยอ่ะอธิบายเพิ่มเติมครับคำว่าอัศนีครับหมายถึงสายฟ้านะฮะส่วนคำว่าสายฝนครับแหมหลายๆคนสงสัยว่าจะใช้คำว่าพิรุณหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นสายฝนจะใช้คำว่าวัสธารานะครับหรือถ้าฝนเฉยๆจะใช้คำว่า พิรุณแน่ อันนี้แหละถือว่าโชคดีที่เป็นเทพเจ้าค้อนสายฟ้าเลยเป็นอัศนีฮ่าข้อนี้ตอบถูกรับไปเลยทุนการศึกษา สองพัน บาท สบายสบายใจชื้นมันต้องมีข้อที่ตรงทางของเราบ้างอ่าเหลือข้อหนึ่งลุยเลยไหม
ครับ
ลุยไหมฮะ
ลุยครับ
และข้อสุดท้ายของเราวันนี้ครับเป็นคำกริยาเกี่ยวกับอาหารโอ้โหมีเยอะแยะมากมายนะฮะเห็นอะไร พูดออกมาได้เลยถ้าพร้อมแล้วครับไปดีกว่าครับคำกริยาเกี่ยวกับอาหารครับ
จิ้ม
จิ้มครับจิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
จิ้ม
ดูดีๆก่อนเห็นอะไรหลังจากนี้
อืม
หลังจากนี้นี่
หยด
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 หยดอ่า
หยดหยดครับหยด
หยดเหรอ
หยดหยดครับ
หยด
อ่ามั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจ
และหยดถูกต้องครับโอ้ย หยดครับคืออาการของของเหลวที่ไหลหลุดออกมาเป็นหยาดๆครับ ในที่นี้ก็คือน้ำจิ้มที่มันหลุดออกมาจากลูกชิ้น หยดออกมานี่ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหยดครับ คำต่อไปครับ
ขนมปัง
อะไร
แบ่ง
บี
ฉีก
ดูดูดู
ยืด
ฉีกยืด
ยืดยืด
ยืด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 
อุ้ย
ยืด
เอาว่ายืดยืดแน่นอน
ใช่เหรอยืดเหรอ
ยืดยืดครับ
ยืด
ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ
ชัวร์ครับ
ยืดโอ้โหเอาแล้วเก่งนะเนี่ย ยืดครับคืออาการของสิ่งที่มีความยืดหยุ่นขยายตัวออกมายาวขึ้นในที่นี้ก็เหมือนกับชีสที่มันยืดอย่างนี้อ่า สองข้อนี้ง่าย ไม่ใช่คำถามเพราะคำถามอยู่ตรงนี้แล้วครับเข้าสู่เกมท้าข้อที่สาม ขอท้ายตอบว่าคำกริยาในภาพภาพนี้คือคำว่าอะไรไปชมได้เลยครับ
บี
โอ้ซาลาเปาเหรอ
อ่า
ซาลาเปาบีเอาไส้ออกมาป่ะ
อ่า
ซาลาเปาอ่ะใช่ครับคุณพ่อแ
เปา
อืม
ต่มันอะไรครับ
ลาวาเนี่ย
เอามันหาซาลาโอ้ไม่ได้ระบุครับ
บีบีให้กิริยา
ทะลัก
ทะลัก
ทะลักเออมีคำอะไรอีก
อืม
มัน
มันเยิ้มมันต้องเยิ้ม
เยิ้ม มันมีอะไรอีกไหม อ่ะ ผมให้ตัวเลือกครับ กอไก่ครับ
ย้อยเหรอ
กอไก่ย้อย ขอไข่เยิ้ม
เลือก
ลุยไปเลย
ลุย มา
ข้อนี้ดูเหมือนจะไม่ยากเลยนะครับเนี่ย เลื่อนเก้าอี้ไปทางเดียวกันแบบนี้ จะตอบถูกยกบ้านหรือเปล่า จะเป็นเยิ้มหรือย้อย คิดให้ดีนะครับ
เมื่อกี้คุณพ่อหลุดออกมาว่าเยิ้ม เยิ้มมันคือยังไงครับคุณพ่อครับ
มันทะลักออกมาครับ
อ่ามันทะลัก
แต่มันไม่ได้ระเบิดนะเหมือนมันค่อยๆทะลักออกมา
ค่อยๆทะลักออกมา
ใช่
เออภูเขาไฟเยิ้มได้ไหม
อันนั้นมันทะลัก
อ๋อมันปุ้งขึ้นไปเลยไม่น่ามันระเบิดมันทะลักออกมาเลยเออยังไงฮะ
ใช่ใช่ใช่
กาก้าว่าไงลูก
มันยังไม่ ย้อยลงมาอะไรเงี้ยครับ
ใช่ เยิ้มลักษณะมันเป็นอย่างเงี้ยเยิ้มไม่เหมือนกับทะลักใช่ไหมมันค่อยๆออกมาเงี้ยเหรอ
เออมันเยอะจนทะลักอะไรเงี้ยครับ
มาอ๋อ ข้างในข้างในมันอัดแน่นมันเยอะ จนมันทะลักออกมาแบบค่อยๆออกเงี้ยเหรอครับ
ครับ
เออมันก็เลยเยิ้มออกมาถาม Google งี้ย้อยมันเป็นยังไงครับ
ชี้ไงครับ
ชีส
ช็อตมันย้อยลงมา
อ๋อพอขาดจากกันแล้วมัน เข้าใจ ชัดเจนทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่มีเหตุผลเพิ่มเติมไหมฮะ
ถ้าย้อยลงมามันจะย้อยออกมาแต่ยังไม่แบบยังไม่ยังไม่สุดยังไม่ขาดออกจากกัน
ยังไม่ขาดจากกัน ถ้าย้อย ต้องลงมา
จากสูงลงต่ำ
จากสูงลงต่ำ
อืม
จากสูงลงต่ำยังไม่ขาดออกจากกันเรียกย้อยแล้วถ้าเกิดลงจากสูงลงต่ำแล้วขาดแล้วอ่ะ
เป็นหยด
ก็เป็นหยด
หยดอ่า
ประทับใจ ตอบมาแล้วนะครับว่าขอไข่คือเยิ้มคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไง เราไปชมเฉลยพร้อมๆกันดีกว่าครับ
เยอะ
เยอะ
เยอะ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 
เยอะ เยอะ
ไม่ย้อยแน่นอน
ยืมแน่นอน
เย้ ถูกต้องครับโอ้โห แม่ภาษาไทยวันนี้สนุกสนานกันเหลือเกินเยิ้มนะครับคือซึมออกมาแทบหยดใช้กับน้ำหรือของเหลวที่มีลักษณะเหนียวเหนอะหนะเช่นไส้ซาลาเปาเยิ้มครับ ย้อยนะครับคืออาการห้อยลงมาเป็นทางจากที่สูงลงที่ต่ำครับเกือบจะหยดแล้วเช่น น้ำผึ้งอ่าย้อยลงมา นี่จึงเป็นคำว่าย้อยนั่นเองนะครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องรับทุนการศึกษาไปเลย สี่พัน บาท สบายสบายโอ้โหเครื่องติดตอนท้ายแม่คุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะครับแหม่สนุกจริงๆและได้ความรู้กับวิชาภาษาไทยของเราในเกมท้าภาษาไทยนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่วันนี้คิวและครอบครัวพลพิมพ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ โอ้โหคอหนังทั้งหมดเลยคอหนังทั้งหมดเลยมีชื่อภาพยนตร์ภาษาไทยเรื่องไหนอีกไหมที่โดนใจที่ชอบ
The Lord of the Ring ครับ
The Lord of the Ring โอ้โหเรื่องนี้พี่ก็ชอบมากอภินิหารแหวนทองพิภพ
แหวนของพี่ผม
แหวนของข้า
อะไรเนี่ย
แหวน เอาแหวนของข้า แหวนนี่แหวนของข้า
รูดเลยรูดเลย